สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับ บรรยากาศสายน้ำกระแสน้ำค่อนข้างแรงเลยนะครับผมแล้วก็วิวทิวทัศน์หน้าวัดบางกระจะนะครับยังไปสัมผัสไม่ได้นะครับน้ำท่วมอยู่นะครับผม วันนี้นะครับ ที่เห็น แปรขบวนหน้ากระดานเรียงแถวมาอ้าว มียักษ์ส้มผม สองลำเหรอครับ อ้าวแล้วลำไหนนี่ที่ผมเคยเห็นแยกไม่ออกกันแล้วครับผมเสียงกระหึ่มเลยนะครับผมเทอร์โบวิดวีดเลยนะมุ่งทางตรงมาวันนี้ จะแปรขบวนในรูปแบบใดนะครับอย่างไรนะเริ่มบานขบวนกันออกแล้วนะครับตรงนี้เริ่มแปรขบวนกันแล้วนะ ทางมุมซ้ายมือนะครับของจอนะครับผมเริ่มฉีกซ้ายออกกันมาแล้วนะครับตอนนี้เห็นอยู่มีประมาณ4ลำ4ลำ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นมุม เรียงหน้ากระดานครับยังไม่เห็นแจ้งนะครับโอ้โหแต่ภาพตรงนี้สวยงามจริงๆนะ ผ่านวิวตรงนี้สวยๆนะครับเครื่องดังลั่นๆนะวันนี้นี่ออกแรงแล้วนะครับแต่ดูกระแสน้ำนะครับ ทวนน้ำมันขึ้นมานะต้องใช้พละกำลังมากมายมหาศาลเพียงใดนะครับแบกขบวนออกมา1 2 3 4 5 ลำแล้วนะครับเรือโยงหน้า5ลำแล้วที่ผมเห็นนะ วันนี้แต่ที่ผมแปลกใจคือโอ้โหยักษ์ส้มผมเดอะฮักส้มผมมี2ลำครับแล้วลำไหนที่ผมเคยเห็นลำไหนที่เป็นขวัญใจผมแยกไม่ออกแล้วนะครับทีนี้โอ้แต่ตอนนี้พี่เขาเริ่มแปรขบวนกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับเอ๊ะ มีเสียงดังๆนะครับ มีเสียงดัง คู่กลางนะครับผมเกิดอะไรขึ้นกับคู่กลางหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับ ปีกขวาปีกซ้ายแยกกันออกแล้วนะครับแล้วก็ตรงกลางมีพี่ๆเขาใส่เสื้อชูชีพออกมา ทำอะไรกันครับควันขโมงเลยเสียงดังปี๊ดเมื่อกี้มีอะไรหรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยวดูนะครับ เราจะผ่านพี่ๆเขาจะผ่านกันไปยังไงโอ้โหควันขโมงควันท่วมเลยเป็นอะไรไม่รู้นะครับ แต่เดี๋ยวพี่ๆเขาคงจะแก้ปัญหากันได้นะครับเอาใจช่วยแล้วกันนะครับผม เห็นที่มีสีส้มๆนะครับเป็นพี่ๆบุคลากรนะครับเขาทำงานอยู่บนเรือนะ เขาเข้ามาเนี่ยตีคู่กันไปสองลำนั้นนะครับ ควันท่วมเลยแต่ตอนนี้น่าจะจบแล้วครับ นี่ออกมาสง่างามกันเหมือนเดิมแล้วนะครับโอ้โหเรียงหน้ากระดานมาแบบนี้นะพี่เขาแน่นอนครับเกิดปัญหาอะไรแก้ไขเฉพาะหน้ากันได้สุดยอดครับดูครับส่งคันเร่งแล้ว โอ้โหตอนนี้เสียงดังกระหึ่มแล้ว เทอร์โบวิดวิดนี่ดูครับมุ่งตรงแล้วนะครับ นี่ยักษ์ส้มผมสองลำนะครับอยู่ฝั่งไหนอยู่ให้ผมใกล้ๆเลยผมก็แยกไม่ออกแล้วครับว่าลำไหนนี่บานน้ำมาแบบนี้โอ้โหดูนะครับเห็นกันยันคนขับเรือแล้วทีนี้นี่นะครับพี่ยืนขับกันแบบนี้โอ้โหวันนี้สุดยอดไปเลย วันนี้สุดยอดใกล้ชิด สุดๆไปเลยแต่แยกไม่ออกว่าลำไหนเป็นลำส้มในขวัญใจผมนะ ส้มทั้งสองลำแล้วทีนี้โอ้โหวันนี้ดูนะครับ การฉีกตัวออกทาง ซ้ายมือนะสุดเลยนะครับ เรือโยงหน้านะครับ ที่อยู่ฝั่งซ้ายเลยนะครับนู่นครับเขาแพ้เขาออก ตลิ่งเลยนะครับเนี่ยชิดตลิ่งชิดขอบตลิ่งเลยนะน่ะ วันนี้เป็นการไปขบวนที่ผมยังไม่เคยเห็นนะครับ เป็นลักษณะไปขบวนที่อีกแบบหนึ่งเลยนะครับเห็นไหม โยง ซ้ายมือสุดเห็นไหมครับวิ่งเรียบไปเลยนะ ฉีกออกไปลำเดียวดูนะครับฉีกโอ้โหแล้วบานๆโอ้โหดูครับ พี่เขาทักษะดูครับความสามารถสุดยอดนะครับแล้วก็ทางเรือฮักส้มผมสองลำเป็นไงครับ สองลำตรงนี้ตีคู่กันนะครับดูนะครับแล้วฉีกออกขวานะโอ้โหวันนี้ ภารกิจวันนี้ น่าจะหินเลยนะครับอันเนื่องมาจากผมคิดว่าเรือโป๊ะสินค้านี้ที่มานี่ค่อนข้างหนักอึ้งนะครับเพราะว่า ใช้เรือใหญ่นะพละกำลังมากมายมหาศาลยังขนาดนี้นะครับผมดูนะครับขนาดเร่งเครื่องกันควันพุ่มท่วมเสียงลั่นๆนี่ยังดึงมันไปได้ช้าๆเลยนะครับแสดงว่ามันโอ้โหดูครับสายตรงนี้สายสะบัดกันเลยนะสายเชือกนี่สะบัดน้ำกันเลยนะเมื่อกี้ผมซูมกลับมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน อย่างรวดเร็วเลยนะโอ้ดูครับดูครับคู่กลางนะครับดูคู่กลางนี่แบบโอ้โหดู น้ำดูครับสะบัดเลยแล้วดูคู่กลางคือช่วยกันดึงสุดๆนะครับ กระแสน้ำมันแรงมากนะครับแล้วก็เรือโป๊ะที่มาวันนี้เรือสินค้าหนักมากนะดูนะครับปิ่มน้ำมาเลยดูตรงท้ายครับตรงท้าย
น่าจะอีกประมาณสัก 10 นาทีครับ 15 นาทีจะ
เลือกที่จะดันแบบนี้นะครับตั้งแต่ตรงนี้เลยนะภารกิจส่งท้ายนะ
อีกพวงหนึ่งครับกำลังจับขึ้นมาอีกทีนึง
เขากะว่าเดี๋ยวจะ ดันขึ้นนะครับหรือว่าจะบานออกยังไงเดี๋ยวดูนะครับเพราะดูส่งท้ายวันนี้นี่คือลักษณะต้องดัน สุดๆนะครับ ใช้คันดันเลยเอาหัวนี่ของหัวเรือนี่ดันเลยเนี่ยนะครับส้มๆเล็กๆนี่คือบุคลากรนะครับที่เขาอยู่ บนโป๊ะด้วยนะครับเห็นไหมครับกับที่อยู่ในเรือนะครับ
น่าจะอีกสักพักนึงครับ
เขาใส่เสื้อชูชีพกันนะครับอันเนื่องมาจาก
ว่ามันถึงสะพานแล้วเมื่อกี้ครับ
ความปลอดภัยนะครับการ safety นะครับที่พวกพี่เขาวางแผนนะครับแล้วเขาต้องมาคอยผูกเชือกดึงเชือกปล่อยเชือกออกนะครับเขาก็ต้องอยู่ประกบแบบนี้นะครับต้องใช้
เรือแล้วก็ตรงท้ายก็จะขึ้นสองฝั่งครับ
ความสามารถและทักษะไหมครับเขาเมื่อกี้มันตึงเอ้ยเมื่อกี้มันตึงใช่ไหมครับนี่เขาปล่อยเชือกออกนะครับโอ้โหแต่ตรงท้ายวันนี้ขึ้นติดตลิ่งัเลยนะ
เอาไว้บังค บหางของโป๊ะมันครับ
โอ้โห เฉียดตลิ่งไปเลยนะแล้วดันกลับมาแน่นอนแบบนี้ผมว่านะเร่งเครื่องแล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวมันฟาด
ชัวร์ดันแน่นอนดันให้หางมันกลับมาไม่งั้นเบนขึ้นตลิ่งนะโหวันนี้สุดยอดวันนี้สุดยอดวันนี้ตื่นเต้นเลย
เข้าตลิ่งครับ
ดูครับดูครับ ไปด้วยกันนะชมไปพร้อมกันวันนี้สุดยอดวันนี้เห็นตั้งแต่ข้างหน้านะครับ ยันข้างหลังนี่ภารกิจวันนี้สุดยอดจริงตื่นเต้นตั้งแต่ต้นเลยนะ
ประสบการณ์กับทักษะล้วนๆครับ
ตั้งแต่ต้นยันมาถึงตอนนี้ พี่ๆยังไม่ สุดคุ้งน้ำตรงนี้นะครับผมยังคอยตามเชียร์แล้วก็ดูครับเรือโต่งข้าง เรือกระเตงข้างขอโทษทีเรือกระเตงข้างอีก2ลำ วันนี้ใช้หน้า5ลำนะครับกระเตงข้าง2ลำโต่ง1ลำนะครับ8ลำ8ลำในการ ลากจูงเรือโป๊ะสินค้าวันนี้นี่นะครับดูกระเตงข้างไม่ปล่อยเลยนะครับปกติยังพอเห็นพอถึงตรงนี้แล้วปล่อยออกมาบ้างนะครับแต่วันนี้ไม่ปล่อยออกมาสักลำเลยแสดงว่าโอ้โหภารกิจนี้หินจริงๆหนัก เรือมันหนักนะเรือโป๊ะมันหนักนะครับต้องประคองกันส่งกำลังพละกำลังกันขึ้นไปอีกนะครับดูนะครับพี่ๆบุคลากรนะครับใส่เสื้อชูชีพสีส้มเห็นไหมครับ ประจำโป๊ะจะอยู่ประจำเรือโป๊ะเนี่ย ทุกจุดทุกจุดนะครับเพราะว่าเขาต้องคอยเนี่ยครับเรือกระเตงอ่ะเวลาเข้าข้างเขาต้องผูกนะครับแล้วก็ช่วยกันออกแรงส่งนะครับเพื่อจะดันเจ้าเรือโป๊ะเนี่ยขึ้นไป เห็นกันไกลๆริบๆไม่วันนี้ไม่มีการปล่อยของเรือกระเตงเลยคือจัดกันยาวเลย ส่งพวกพี่ๆเรือโป๊ะ ไปด้วยกันครับวันนี้ตื่นเต้นเลยขนาดสุดตรงนี้แล้วนะครับยังภารกิจยังไม่จบเลยโอ้โหแบบ วันนี้เรือโป๊ะลำนี้ทั้งยาวนะครับทั้งหนักและกระแสน้ำวันนี้แรงจริงเชี่ยวจริง ไม่มีตัวแสดงแทนครับพวกพี่ๆเขา ทักษะและความสามารถล้วนๆดูโต่งท้ายครับ โหโต่งท้ายยังลั่นๆอยู่เลยนะตอนนี้ผมยังเห็นโต่งท้ายยังลั่นๆอยู่เลยนะครับแล้วดูนะครับ ดูนะครับน้ำที่ออกมาจากท้ายเรือเห็นไหมครับ คือนั่นคือแรงผลักนะครับแรงส่งกำลังออกไปนะครับของเรือโต่งท้ายดูครับเพื่อจะเบนเจ้าหางของเรือโป๊ะสินค้านี่กลับเข้าสู่หน้าน้ำให้ได้นะครับไม่งั้นมันจะแผลไปเมื่อกี้นะครับจะเข้าตลิ่งนะครับ เอาละภารกิจนี้จะเป็นยังไงนะครับโอ้โหเราช่วยลุ้นนะครับ ส่งพวกพี่เขาให้พ้นหน้าน้ำตรงนี้ก่อนนะ โหวันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นจริงๆ ตื่นเต้นจริงๆนะครับ ใกล้ชิด และตื่นเต้นนะครับกระแสน้ำมันแรงอะครับผม ต้องใช้นะครับวันนี้นะใช้เรือโยงหน้า5ลำนะครับกระเตงข้าง2ลำส่งท้าย1ลำนะครับรวมภารกิจวันนี้รอบนี้นี่8ลำ8ลำครับ ตอนนี้นี่ ผู้ชม บนฝั่งผมนี่ที่อยู่กันนี่โอ้โหเกี่ยวกลางนะครับ ซึ่งในทักษะความสามารถของพี่ๆนะครับแล้วก็ลุ้นเอาใจช่วยตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่ควันขโมงนะครับ
บางกระจะ
ยันตรงท้ายเมื่อกี้ตรงตลิ่งแล้วก็ยันสุดปลายทางโอ้โหวันนี้นี่สุดยอดครับทุกคนผู้ชมทุกคนตบมือกันโอ้โหพูดกันเป็นเสียงเดียวว่าตื่นเต้นครับอยากให้ท่านลองมาสัมผัสนะครับบรรยากาศจริงๆแบบนี้นะครับด้วยตัวท่านเองนะครับส่วนตัวผมนะครับปูพระเครื่องจะหาโอกาสข้ามไปฝั่งวัดบางกระจะนะครับแล้วถ่ายจากมุมนั้นนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันวันนี้ส่งผู้พี่เขาสุดคุ้งน้ำแล้วนะครับ
น้ำมันท่วมครับ
ผมขอกราบอาราธนาคุณพระเดชพระคุณนะครับ คุณหลวงพ่อโตแห่งวัดพนัญเชิงนะครับ คุ้มครองปกปักรักษา ให้ผู้พี่นักเดินเรือทุกท่านนะครับ เดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขโดยทั่วกันนะครับ และกลับมาพบกับปูพระเครื่องได้ใหม่นะครับ ในครั้งหน้าครั้งนี้กราบสวัสดีครับ